ไฟเป็นเรื่องใหญ่หากมันเกิดไหม้บ้านไหม้ช่องขึ้นห้องแถวและบ้านที่อยู่ก็ไม่ไกลมากกว่าเส้นความตกใจทำให้ทุกคนลืมนึกถึงเรื่องอื่นนอกจากน้ำและหาวิธีทำให้เพลิงดับซึ่งก็ไม่มีอะไรนอกจากน้ำเท่านั้นเมื่อนึกถึงน้ำทุกคนก็ฉวยกระป๋องได้คนละไม้ละมือแล้ววิ่งกระโดดข้ามท้องร่องปลีไปยังต้นเพลิงเอื้อยและแม่ทำท่าจะติดตามไปแต่นายเอิบผู้เต็มไปด้วยลางสังหรณ์ร้องเรียกลูกและเมียไว้ เอ้ยนุ่มอย่าออกไปแม่นุ่มเอาลูกซองมาให้พี่ก่อนมีอะไรไม่ดีอยู่ด้วยกันก่อน แม่นุ่มวิ่งไปแบกปืนมาจากซองผ้าใบเพราะเกิดนึกได้ตามคำเตือนของสามีได้ปืนแล้วยังลืมลูกในกล่องใหญ่บรรจุไว้25นัดจึงย้อนกลับเข้าไปก็พอดีได้ยินเสียงนายเอิบร้อง ไอ้พาดมึงเหรอ พอขาดคำก็ได้ยินเสียงพลั่วเหมือนทุบมะพร้าวแล้วก็เสียงนายเอิบคลอกแม่นุ่มเพ่นผลุงออกมาทันทีพร้อมได้ยินเสียงลูกสาว แม่มันฆ่าพ่อไอ้ใหญ่กับไอ้พาดเสียงดังพลั่วอีกครั้งพอดีนางนุ่มพรวดออกมาจึงเห็นลูกสาวฟุบลงไปเพราะพานท้ายปืนหลังจากนั้นใครคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจ้ายมก็จามขวานเล่มใหญ่ลงบนหัวแม่นุ่มจนแดดิ้นตรงนั้นนั่นเอง ไปได้ เสียงผาดบงการทั้งหมดถอยหลังออกทางหลังบ้านที่ติดกับทางเล็กเพื่อจะบ่ายหน้าลงแม่น้ำในเวลาเดียวกันกับที่กำลังดับไฟนั้นรบนึกถึงบ้านก็ร้องบอกแตง เฮ้ยแตงไอ้นี่มันต้องมีอะไรสักอย่างไปบ้านเถอะสินดูแลที่นี่ แตงใจหายวาบขึ้นมาทันทีเหมือนกันทั้งสองพรวดออกจากที่เกิดเพลิงซึ่งกำลังลุกลามอย่างมหาวินาศทั้งสองวิ่งแข่งพายุกันมาติดๆโดยมีเด็กวัดอีกสองคนตามมาด้วยเราทั้งหมดก็ได้ประจันหน้าเข้ากับคนกลุ่มหนึ่งอันเป็นหน่วยหลังท้ายซึ่งมียมร่วมอยู่ด้วยแสงไฟจากที่เกิดเหตุทำให้แตงร้องออกมา ไอ้ยมมึงเหรอมาทำไมที่นี่ ทันใดนั้นเองมีดก็แล่นปราดออกจากฝักที่เสียบอยู่ที่พุงของรบเขามองเห็นขวานชุ่มเลือดของแม่นุ่มในมือยมเงื้อขวานขึ้นสุดลาแต่เขาได้ยินเสียงรบแผดก้องไปหมด ไอ้ยมไอ้ เสียงรบเหมือนเสียงฟ้าผ่ายมสะดุ้งจนงงขณะที่งงนั้นมีดปลายแหลมของรบก็ปักสวบเข้าที่ทรวงอกจนเสียงสนั่นรบกระชากมีดออกมาแล้วแทงซ้ำแตงกระชากมีดออกมาไว้ในมือแล้วพุ่งดิ่งเข้าหาคนที่อยู่เบื้องหน้าแต่เลือดคนอื่นทำให้เขามึนงงใครจะสู้อย่างไรแตงไม่ได้พะวงมีแต่พุ่งมีดปลายแหลมออกไปเบื้องหน้าแล้วแทงอย่างไม่ไว้ชีวิตขึ้นชื่อว่ามนุษย์อยู่เบื้องหน้าทุกสวบที่พุ่งออกไปเป็นด้ายเลือดฝ่ายผู้ถูกแทงมีจำนวนไม่น้อยแต่เมื่อเด็กวัดถลันมาอีกสองพร้อมด้วยมีดทั้งสิ้นและแทงอย่างไม่ยั้งสู้อย่างเชื่อว่าอาจารย์กูดีหนังกูเหนียวมนุษย์ที่ยังหายใจอยู่เมื่อครู่ก็กลายเป็นศพระเนระนาดอยู่ตรงนั้นนั่นเอง มันเป็นการต่อสู้กันด้วยมีดด้วยปืนด้วยขวานอย่างยิ่งใหญ่เป็นประวัติการในย่านนั้นมันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายไม่มีการต่อสู้ใดจะล้มล้างสถิตินี้ได้ เสียงปืนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและชาวบ้านทั้งหลายยกกำลังกันมาอย่างหนาแน่นแล้วทุกคนก็ได้เห็นสมรภูมิซึ่งนองเลือดกลิ่นคาวเลือดคลุ้งภาพที่ได้เห็นคือศิษย์วัดสองคนคนหนึ่งยืนพิงต้นข่อยหายใจหอบร่างกายเต็มไปด้วยรอยเลือดอันเกิดจากกระสุนปืนลูกซองอีกคนหนึ่งยืนพิงต้นกล้วยร่างกายมีแต่เลือดของคนอื่นไม่มีบาดแผลแต่พูดไม่ได้เพราะตื่นเต้นและเหน็ดเหนื่อยลบนอนแน่นิ่งทับศพของยมโดยมีดซุยเขาปักอยู่ที่คอหอยยมซึ่งเลิกหายใจไปนานแล้วแตงนอนทับศพใครคนหนึ่งซึ่งมีดเขายังปักอยู่ที่อกของใครคนนั้นทั้งสองยังหายใจรวยๆแต่ทว่าฝ่ายตรงกันข้ามของพวกนี้7คนไม่มีเหลือเลยจนคนเดียว7ศพที่มองเห็นและอีกศพหนึ่งหัวปักลงในท้องร่องขาชี้พาดอยู่ขอบท้องร่อง ส่วนบนเรือนนายเอิบนอนหายใจรวยรินเพราะโดนขวานเข้าถากหน้าผากไปไม่เป็นสติแม่นุ่มก็สาหัสแต่ยังไม่ตายเรื่องการวางเพลิงจึงเป็นเรื่องที่สันนิษฐานได้ทันทีว่าเนื่องมาแต่อะไรเพราะเจ้าหน้าที่รับทราบเรื่องนี้มาแต่ก่อนแล้วและเอื้อยก็หายไป ทั้งหมดไม่มีใครให้การได้เมื่อถูกส่งไปยังโรงพยาบาลรบกับแตงสาหัสเท่าๆกับนายเอิบและแม่นุ่มทั้งสองคนรู้ว่าใครเป็นคนร้ายใครเป็นคนดีแม่นุ่มเป็นคนแรกและนายเอิบเป็นคนต่อมาที่ระบุชัดเจนว่าเป็นการกระทำของนายผาดและนายใหญ่ส่วนเจ้ายมผู้มาร่วมมือด้วยนั้นตายสนิทด้วยมือของรบแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งความจริงได้รับคำสั่งให้จับผาดและยายตั้งแต่ตอนกลางคืนได้ออกสกัดก็ได้ทราบความจากย้อยซึ่งแค้นพี่ชายที่ทำชั่วกับพวกบ้านเดียวกันซ้ำยังเล่นงานแตงเสียปางตายก็ระบุหมดสิ้นเพราะพี่ชายไม่เคยเป็นพี่ชายเพราะพี่ชายไม่เคยเอื้อเฟื้อน้องสาวเพราะไม่เคยมีความผูกพันความรักของกันและกันให้แน่นแฟ้นเช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจก็ไปลากคอนายบุญส่งหรือนายบุญออกมาจากบ้านความจริงเรื่องนี้บุญส่งถอนตัวตั้งแต่ตอนกลางคืนเขายังมาช่วยดับไฟอยู่เลยแต่รู้ถึงเจ้าหน้าที่เพราะย้อนแนะนำว่านายบุญนั้นเล่าเป็นฉากฉากรถแล้วแต่เป็นเรื่องผูกพันให้นายผาดกับนายใหญ่กระชับข้อหามากยิ่งขึ้นจึงจำเป็นต้องเอาตัวนายบุญมาครั้นเมื่อแม่นุ่มได้สติอีกคนสามารถให้ปากคำเจ้าหน้าที่ได้ผาดกับใหญ่ก็กลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีอุกฉกรรจ์อย่างไม่มีปัญหา เอื้อยหายไปตอนสายท่านถมยาก็หมดทางจะยับยั้งลูกศิษย์ที่น่าสงสารของท่านได้สามเณรมิ่งกลับเป็นนายมิ่งอย่างเก่าตอนนี้ถึงเป็นที่รู้กันว่าทำไมตอนกลางคืนเขาจึงไม่อยู่แท้ที่จริงตอนกลางคืนเขายังเป็นสามเณรมิ่งอยู่นั่นเอง เขาไม่ได้เสียดายสรรพสิ่งทั้งหลายที่กลายเป็นเหยื่อพระเพลิงไปเลยมิ่งกลับกล่าวว่า ฉันเสียดายชีวิตฉันว่าไม่ยืนยาวพอจะล้างโคตรไอ้ผาดกับไอ้ใหญ่ให้หมดจากโลกนี้ หัวเขาเกลี้ยงเกลาคิ้วยังไม่ขึ้นดูไม่ผิดอะไรกับเขาสวมใส่ซึ่งวิญญาณเพชฌฆาตเขาไปเยี่ยมนายเอิบแม่นุ่มลบแตงกับพวกแล้วเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็จับรถเที่ยวเช้าดิ่งไปพร้อมชั้นมะลิเลื้อยและสินชัยโยมุ่งสู่ชุมแสงเขาพบนายเผื่อนและนางช้อยทันทีพอคนทั้งสองเห็นหน้าเขาก็จำได้นายเผื่อนกลาดเกลี้ยวออกมาร้องเสียงก้องไปทั้งบ้าน อย่ามาหากูอย่ามายุ่งกับกูกูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น มิ่งพูดเลยๆผมทราบว่าคุณเผื่อนไม่รู้อะไรกับนายผาดทั้งนั้นขอให้คุณเผื่อนรับทราบว่าลูกคุณเผื่อนฉุดเมียผมไปผมจะติดตามนายผาดต่อไปหากไม่ได้ตัวหากเมียผมต้องเสียคนเพราะนายผาดแล้วผมเอานายผาดไม่ได้ผมจะเอาคุณเผื่อนกับแม่ช้อยลูกของคุณเผื่อนฟันคนพิการได้เพราะฆ่าตัวผู้หญิงทำไมผมจะเอานายเผื่อนซึ่งเป็นคนดีในฐานะที่เป็นพ่อไอ้ผาดไม่ได้ขอให้นายเผื่อนระวังตัวไว้มึงมาที่นี่เพื่อขู่กูเหรอเปล่าขู่คนอย่างคุณไม่มีประโยชน์คนอย่างคุณต้องเอาจริงคุณเผื่อนย่อมรู้อยู่แล้วสมุนคุณ8ศพไปแล้วคนของผมยังไม่มีใครเป็นศพเลยเราจะแลก1 ต่อ 8ศพไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดคนของเราผมเอาคุณไม่ได้ผมเอาพ่อเอาแม่เอาโคตรพ่อโคตรแม่คุณให้หมดโคตรผมเอาไม่ได้ผมเอาลูกเอาหลานลงไปจนกว่าพวกคุณจะตายหมดทั้งโลกจนกว่าคุณจะเอาตัวไอ้ผาดมาให้ผมหรือให้เจ้าหน้าที่ผมมาบอกแค่นี้ มึงจะให้กูทำอะไร เอาตัวไอ้ผาดส่งตำรวจเอาเมียผมมาผมรู้คุณมีลูกคนเดียวคุณย่อมรู้ดีมันอยู่ที่ไหนแล้วคุณอย่าคิดด้วยว่าเมื่อผมมาที่นี่ผมมาอย่างคนร้ายเหมือนลูกคุณคุณอาจยิงผมได้แต่คนในบ้านนี้ไม่รอดเลยจนคนเดียวอย่าคิดว่าเงินคุณเสียงจะไม่ดังไปถึงหูตำรวจทุกคนเขารู้กันหมดคุณกับลูกคุณเป็นอย่างไรคุณทำอะไรกันใครๆเขารู้ไปหมด นายเผื่อนแทบกระอักเลือดตายที่ลูกชายทำอะไรหละหลวมและไม่คิดด้วยว่าเรื่องฉุดจะทำให้นองเลือดถึงขนาดนี้และยิ่งไม่คิดใหญ่ว่ามิ่งจะมาแบบนี้ก่อนจะกลับมิ่งทิ้งท้ายถ้อยคำไว้ว่า ผมจะกลับเย็นนี้รถบ่ายผมจะรอกระสุนปืนทุกนัดที่คุณจะเก็บผมเสียที่สถานี ชีวิตในระยะหลังๆตั้งแต่ออกจากกรุงเทพเขาไม่ได้ผ่านการต่อสู้ใดๆมาก็จริงแต่เมื่อขึ้นไปสู่เชียงใหม่เขากับท่านศาสตราจารย์ได้บุกป่าฝ่าดงในถิ่นทุรกันดารอย่างทรหดสมบุกสมบันร่างกายพลานามัยสมบูรณ์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เลือดอันเข้มข้นนักสู้ของเขาจางลงไปมันเป็นเพียงแต่ว่าวัยซึ่งมากขึ้นวิชาการที่ศึกษากอบกับความละเอียดเยือกเย็นใช้สมองและรอบคอบเท่านั้นที่ฝึกนิสัยร้อนของเขาให้เย็นลง แต่เมื่อร้อนมิ่งมิตรเพิ่มบุญก็ร้อนเป็นไฟและขณะที่เขากำลังร้อนเขาจะร้อนกว่าลบเสียอีกเว้นเสียแต่ว่าแผนการของเขานั้นขึ้นอยู่กับความเยือกเย็น สินชัยโยและชั้นมะลิเลยผู้มีหัวใจระอุไปด้วยความพยาบาทได้ประจักษ์ชัดแล้วว่ามิ่งมิตรเพิ่มบุญเป็นคนอย่างไรมันตรงกับที่ลบบอกเสียจริงๆงานประณีตศิลป์จำเป็นต้องยุติไว้พักหนึ่งก่อนทีนี้เป็นงานทำลายเป็นงานล้างเลือดเขาพูดอย่างเหี้ยมเกรียม ชีวิตของฉันผ่านพบสิ่งต่างๆมากมายเหลือเกินความสุขของฉันไม่เคยแน่นอนไม่จีรังยั่งยืนพอจะมีความสุขหรือพอเริ่มมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาก็มีมารมาทำลายล้างหรือไม่ก็เกิดเป็นเรื่องพินาศเสียทุกคราว ความจริงเป็นเช่นนั้นเมื่อตัวเองได้ใคร่ครวญดูก็เห็นว่าน่าอเนจอนาถใจเริ่มต้นตั้งแต่เข้าเรียนแม้จะมีความขยันหมั่นเพียรสักเพียงไรความยากจนก็พรากมาเสียขวบปีแล้วก็มีผู้อุปการะใหม่พอจะมีความสุขแม่ที่รักก็มาตายลงซ้ำวิบัติก็ซ้ำยังไม่ปราณีซ้ำแล้วซ้ำอีกผู้อุปการะวายชนลงพ่อมีเมียใหม่มีสมบัติก็วินาศเพื่อนที่หวังพึ่งก็พลัดพรากจากกันไปตุลัดตุเลมาพบมิตรอยู่ได้ไม่นานก็เกิดเรื่องต้องเล่ร่อนเดินทางไกลจนมาพบผู้อุปการะได้ศึกษาได้เล่าเรียนอย่างอิ่มเอมพอมองเห็นช่องทางว่าเส้นชีวิตกำลังก้าวไปสู่ความงดงามหมดจดและรุ่งเรืองความตายก็มาพรากผู้อุปการะไปเสียอีกต้องเล่ร่อนอย่างปราศจากจุดหมายต่อไปกระทั่งมาถึงที่แห่งนี้ความดีงามความบริสุทธิ์ได้พาความรักมาให้เขาโดยสตรีงามและมีคุณสมบัติเป็นเลิศเหมาะสมทุกอย่างที่จะเป็นภรรยาคู่ชีวิตก็มามีอันเป็นไปอีกยังความเจ็บแค้นพยาบาทให้เกิดขึ้นรุนแรง ในโลกนี้ตั้งแต่จำความได้มาเขาไม่เคยทำบาปกรรมร้ายแรงอะไรที่ต้องถูกตอบแทนอย่างโหดร้ายเช่นนี้พระท่านว่าอาจเป็นเพราะกรรมเก่าเขาก็หมดทางจะทราบได้ว่าชาติปางก่อนตัวได้ทำบาปอะไรไว้บ้างแต่เขาก็ต้องอดทนต้องหมุนชีวิตไปตามภาวะของมัน มิ่งมิตรเพิ่มบุญไม่ได้ท้อถอยไม่ได้เบื่อหน่ายต่อเหตุการณ์ร้ายที่อุบัติขึ้นแต่ความเจ็บช้ำความพยาบาทครั้งแรกครั้งนี้ร้ายแรงยิ่งร้ายนักกว่าที่จะเอาอะไรมาข่มได้เลือดเขาร้อนระอุความดีความงามที่ตั้งหน้าประกอบมาแต่น้อยคุ้มใหญ่ไม่ช่วยอะไรเลยเขาได้ปรารภให้เพื่อนฝูงที่ห้อมล้อมเขาฟังอย่างขมขื่นแล้วสรุปอย่างน่าเห็นใจว่า พอกันทีชีวิตฉันมองคนในแง่ดีมาตลอดเวลาเชื่อว่าคนเราคงไม่ชั่วช้าเร็วทรามคนเราคงไม่ใจหยาบบาปช้าเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสต้องทำความดีได้คงไม่ละทิ้งพอกันทีสำหรับความเข้าใจอย่างนั้นเราจะเริ่มต้นเขามองเราร้ายเราจะมองเขาร้ายเขาแรงมาเราจะแรงตอบอย่างไม่ย่นย่อต่อไปนี้ชีวิตขึ้นอยู่กับการต่อสู้ฉันจะเอาทุกอย่างที่ฉันมีซึ่งอย่างมากที่สุดก็คือชีวิตนี่แหละเป็นเดิมพันกับการจองล้างจองผลาญคนเหล่านี้ต่อไปจนกว่าชีวิตจะถึงที่สุด เขาเป็นคนรอบคอบเยือกเย็นมีปฏิภาณเฉียบแหลมและมากด้วยเหตุผลอันเหมาะสมเขาจึงวางรากฐานสืบสวนของเขาไว้ด้วยคุณสมบัติเหล่านั้นเป็นต้นว่าสืบเสาะหารูปพรรณเรือที่พาฉุดเอื้อยของเขาไปจากพวกชาวบ้านบางคนได้เห็นเรือลำนี้มาจอดซุ่มอยู่ตั้งแต่ตอนเย็นเขาเช่าเรือออกตระเวนไปทั่วลำน้ำเขาสืบหาพวกเด็กวัดมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีพวกพ้องเป็นชาวชุมแสงบ้างในที่สุดเขาก็ได้ตัวคนคนนั้นโดยสินชัยโยนำมาพบ หลงเป็นนามของเด็กวัดกลุ่มเดียวกับสินชัยโยแตงเถางามและชั้นมาเรื่อยและเด็กวัดกลุ่มนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างวางใจได้เจ็บและแค้นของคนใดคนหนึ่งหมายความถึงความเจ็บและแค้นของคนทั้งหมดดังกล่าวแล้ว ญาติผู้ใหญ่เขาอยู่ชุมแสงเพื่อนเด็กวัดเขาอีกหลายคนอยู่ที่นั่นหลงรับอาสาทันทีแล้วหลงก็ขอลาอาจารย์ของตนว่าขอกลับไปเยี่ยมญาติสัก2 วันเด็กเหล่านี้ทำงานอย่างซ่อนเร้นได้ดียิ่งแล้วหลงก็หายตัวจากวัดไปปล่อยให้พรรคพวกกระวนกระวาย ฝ่ายใหญ่ซึ่งตกกระไดพลอยโจรไปกับงานที่ทำอย่างหละหลวมแม้ว่าจะประสบความสำเร็จในการได้ตัวเอื้อยมาให้นายผาดแต่เขาต้องสูญเสียชีวิตน้องชายไปคนหนึ่งและตัวเองไม่อาจกลับมาที่บ้านของตนต่อไปได้อีกเมื่อตำรวจออกตามล่าตัวเขาจ้าละวันฉะนั้นเงิน 50,000 บาทที่ได้จากผาดจึงเป็นเงินของความขมขื่นจากการขายชีวิตน้องชายและตัวเองกลายเป็นอาชญากรที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามล่าไร้ที่พักที่อาศัยเงิน 50,000 บาทจะช่วยอะไรได้ ความตายของยมกับพวกทั้งหมดคือ8ศพยังกระดิกออกมาไม่ได้เป็นเครื่องหมายคอยเตือนใจอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งเขาอาจประสบวาระสุดท้ายแบบเดียวกันกับพวกพ้องซึ่งบัดนี้ได้ไปอยู่ในยมโลกแล้วถ้อยคำของลบหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา ถ้ายมกับพวกไม่ถูกสกัดด่านเสียด้วยลบกับพวกที่ล้วนแล้วแต่เป็นมือร้ายๆแล้วละก็ผาดก็มองเห็นช่องทางเขายังปลอดโปร่งและมีความสุขกับเอื้อยชนะเชิงนักเลงมิ่งทำลายน้ำใจคนคนนั้นซึ่งเป็นความปรารถนาของเขาแต่คนทั้ง8คนไปเสียทีเดียวหมดเลยเขาก็กลายเป็นอาชญากรไปอีกคนหนึ่งอย่างไม่มีทางแก้ไขผาดจึงต้องอุบอยู่ในที่ซ่อนด้วยความเร่าร้อนใจคอยฟังข่าวจากสายของเขาซึ่งรู้จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่จริงหรือไม่จริงเพียงใดเขาก็ได้รับแต่ข่าวร้ายพรานล่าอาชญากรโดยตรงคือเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังแกะรอยเขาเป็นจ้าละวันนั่นก็พวกหนึ่งส่วนอีกพวกหนึ่งคือพวกเด็กวัดที่เกาะกลุ่มกันหนาแน่นก็ออกล่าเขากลุ่มหลังนี้หากเจอเขาเมื่อไหร่แล้วล่ะก็เป็นต้องนองเลือดกันอย่างไม่มีปัญหาเพราะกลุ่มนี้ย่อมดำเนินไปตามกฎหมายของตัวเองคือมีความแค้นของลบและมิงที่ไม่ต้องการผลอื่นตอบแทนนอกจากล้างแค้นด้วยเลือดและชีวิตอย่างเดียวกับที่คนเหล่านี้ได้ล้างมาแล้ว8ศพ ในเพื่อนผู้พ่อเป็นคนที่ผ่านชีวิตร้ายๆมาเมื่อยังหนุ่มรู้จักมีดรู้จักปืนเคยท่วมเลือดมาแล้วเคยสังหารคนมาแล้วสมัยที่ยังมีอิทธิพลต่อมาเมื่อตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก็ปรารถนาความสงบเพราะเสียดายทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้เป็นอันมากเสียดายชีวิตที่ยังไม่ควรเสียไปเพื่อใช้จ่ายทรัพย์สมบัติของตนซื้อหาความสุขให้สมใจ เมื่อวัยสูงขึ้นความกลัวก็มีมากขึ้นนายเผื่อนทราบดีว่าลูกชายทำงานครั้งนี้ผิดพลาดอย่างไม่มีทางเอาตัวรอดมีหนำซ้ำเมื่อเจ้าหน้าที่มาเชิญตัวไปสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดนายเผื่อนกลับมาบ้านด้วยความหวาดกลัวต่อมาก็ถูกสำทับด้วยถ้อยคำของมิ่งอย่างชนิดไม่เคยมีใครมาพูดอย่างนั้นกับตนภายใต้ชายคาบ้านของตนแต่แทนที่นายเผื่อนจะย้อนกลับไปรับเอาวิญญาณเสือเก่ามาสวมใส่แต่นายเผื่อนกลับรับเอาความหวาดกลัวมาแทนที่ยิ่งหวาดกลัวแทบสิ้นสติทับถมหนักยิ่งขึ้นความกลัวของนายเผื่อนทำให้ผาดเกิดน้อยเนื้อต่ำใจว่ายามที่ตนตกอยู่ในฐานะลำบากนั้นพ่อกลับทอดทิ้งไม่เหลียวแลไม่ยอมติดต่อด้วยไม่ยอมส่งคนมาพบคนที่ตนส่งไปติดต่อเพื่อขอเงินขอทองและเสบียงบางอย่างก็ถูกด่าเตลิดกลับมาคนที่ไปติดต่อเอาคำนายเผื่อนมาเล่าให้ผาดฟังว่านายเผื่อนเกี้ยวกราดอย่างไร ไปบอกมัน นายเพื่อนประกาศก้องยังเจ็บแค้น ว่าไอ้ตัณหาหน้ามืดของมันไม่เพียงจะสังหารมันไม่ยังสังหารพ่อแม่มันด้วยมันไว้ลายลูกผู้ชายอย่างดีที่พาคนไปตายเสียยับเยินเพื่อจะเอาผู้หญิงมาคนเดียวไอ้ชิบหายมึงถามมันดูเมื่อได้อีเอ้ยมาแล้วข่มขืนมันเป็นเมียได้แล้วไอ้ผาดขึ้นสวรรค์ชั้นไหนวะไอ้คนที่ตายโหงตายห่ามันแล้วจะฟื้นมาหรือเปล่าขอให้มันรู้ตัวเสียด้วยพวกไอ้มิ่งถึงตัวเมื่อไหร่เมื่อนั้นไอ้ผาดถูกเชือดคอตำรวจถึงตัวเมื่อไหร่ถูกจับตายไม่ถูกจับตายก็เสวยตารางเป็น10 ปี นายเพื่อนมีความข้างแค้นมากที่ลูกก่อเรื่องให้เดือดร้อนจนนอนไม่หลับหวาดกลัวยังบอกไม่ถูกเพราะวัยที่ล่วงโรยและความเป็นห่วงทรัพย์สมบัติเพราะความสุขที่ตนกำลังเสวยอยู่กับรูปรสกลิ่นและเสียงของนารีวัยรุ่นนางบำเรอทั้งหลายมันเย้ายวน แต่ถึงอย่างไรนายเพื่อนก็ยอมเสียเงินก้อนหนึ่งส่งให้ลูกชายถึง 20,000 บาทอย่างไม่อยากกังวลอะไรต่อไปโดยคิดว่าเงินก้อนนั้นอาจส่งเสียลูกชายให้ไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ กูกลายเป็นนายเสือไปเสียแล้ว ผาดคำรามเมื่อฟังเรื่องของคนที่ส่งไปติดต่อกับพ่อ กูต้องพยายามหนีกระสุนตำรวจ ผาดเคยเชื่ออยู่เสมอว่าเขาทำผิดกฎหมายอย่างรับล่อรับชนเขาต้องเอาตัวรอดได้แต่คราวนี้มันโจ่งแจ้งเพราะแม่นุ่มก็ดีนายช่างพิการเอิบก็ดีไม่ตายล้วนยังมีชีวิตอยู่ระบุว่าเขาเป็นตัวการบุกขึ้นฉุดเอื้อยและทำร้ายร่างกายอะไรไม่ร้ายเท่าที่นายเผื่อนผู้เป็นพ่อไม่รู้จะวิ่งเต้นอย่างไรจึงจะกลบเกลื่อนคดีได้นายเอิบก็เจ็บหนักแม่นุ่มเจ็บหนักเข้าติดต่อไม่ถึงตัวแม้ว่าเข้าถึงตัวก็ไม่มีทางจะทำให้นายเอิบและแม่นุ่มเปลี่ยนจากการระบุว่าเจ้าผาดเป็นคนร้ายรายนี้และทำร้ายร่างกายตนยังเจตนาจะฆ่าให้ตาย ถึงอย่างไรนายเผื่อนก็ยังเป็นพ่อนึกเสียว่าตัวมีนาอยู่มากกว่าพันไร่เพื่อลูกชายจะขายนาสัก 400-500 ไร่หรือสิ้นโรงสีไปสักโรงหนึ่งทำให้นายเอิบต้องเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนการปักปลำเสียหน่อยเดียวก็ต้องยอมแต่เมื่อไม่มีทางนอกจากไม่มีทางแล้วตัวยังถูกมองในแง่ร้ายนายเผื่อนก็รู้ว่าตัวจะตายหรือวายวอดก็เพราะลูกนี่แหละเพราะความบ้ากามของลูกนี่แหละนายเผื่อนก็ไม่เอาด้วยผาดจึงเหมือนเสือร้ายที่หมดทางคนรอบตัวคือสมุนและจะเลี้ยงสมุนอยู่ได้ก็ด้วยเงินเงินหมดเมื่อไหร่เมื่อนั้นหมดสมุน หลงทำงานใต้ดินของเขายังมีผลแต่ยังไม่ทันที่เขาจะเอาข่าวที่สืบทราบไปรายงานทางย่านของมิงก็มีอันเป็นไปอีก จู่ๆย้อยหายไปเฉยๆไม่มีใครทราบร่องรอยว่าหายไปไหนแต่ความจริงเนื่องมาแต่ใหญ่ยังมีความเป็นห่วงน้องสาวแต่ไม่ได้คิดว่าน้องสาวตัวนั้นเมื่อตนมีความสุขตนไม่เคยเกื้อกูลใดๆไม่ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์กระทั่งย้อยเกือบเสียคนหากไม่พบแตงเสียก่อนแต่กระนั้นก็เสียเนื้อเสียตัวให้กับแตงซึ่งได้รับความเกื้อกูลตามมีตามเกิดกระทั่งแตงมีเงินพอหยิบฉวยจากงานที่ทำกับมิงส่วนยมนั้นไม่ต้องกล่าวถึงเพราะยมสามารถมองเห็นฐานะของน้องในไส้ของตนกลายเป็นโสเภณีได้อย่างสบายใจหากการกระทำของน้องสาวหมายถึงทำให้เขาได้เงินได้ทองจากหล่อนความตายของยมจึงตายไปอย่างปราศจากความหมาย และเมื่อแตงเจ็บหนักย้อยรู้ว่าแตงคือจุดหมายปลายทางของชีวิตและความมุ่งหวังของหล่อนหล่อนได้รับการย้อมใจมาจากแตงกับพวกว่าพี่ชายของหล่อนกำลังคิดผิดทำผิดและการที่เขาเหล่านั้นได้ทำผิดเป็นผลให้อาการของแตงชู้รักที่มีเจตนาดีกับหล่อนตลอดเวลามีอาการเป็นตายเท่ากันความรู้สึกของย้อยจึงหนักไปทางแตงมากกว่าใครอื่นและแตงก็ไม่ใช่เด็กวัดที่ต้องอาศัยข้าววัดกินเหมือนอย่างก่อนแตงมีรายได้มีงานทำเป็นงานเบาแต่ต้องใช้ความขยันหมั่นเพียรเป็นงานก้าวหน้ารายได้เขาจุนเจือหล่อนอย่างลับๆหล่อนต้องจำใจมากับพวกของยายซึ่งส่งคนไปรับแต่ชั่วขณะที่ย้อยลังเลก็มีความคิดหนึ่งอุบัติขึ้นอย่างฉับพลันทันทีย้อยเห็นว่าเรื่องของเอื้อยเป็นเรื่องของนายผาดแต่ผู้เดียวดังที่มีผู้พูดกันนายผาดเป็นคนผิดยังไม่น่าให้อภัยเอื้อยเป็นยอดรักของมิ่งมิ่งเป็นคนดีมีบุญคุณสนับสนุนให้ชู้รักตนมีงานทำนายผาดทำไม่ถูกนายผาดคนเดียวเป็นผู้ก่อความเดือดร้อนถึงแก่ล้มตายแก่คนเป็นจำนวนมากหล่อนต้องการทราบที่อยู่นายผาดหล่อนเป็นผู้หญิงยอมเห็นอกเห็นใจหญิงดีๆอย่างเอื้อยซึ่งไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใคร พวกนายใหญ่นั้นไม่ทราบว่าการรับเอาย้อยมาก็ไม่แตกต่างอะไรกับหาเชื้อเพลิงมาสุมเพื่อเผาบ้านเผาชีวิตตนเอง